สวัสดีครับ และก็มาถึงด่านสุดท้ายกันแล้วนะครับ กับ SIFU ด่านที่ ห้า Last Boss สี่ด่านที่ผ่านมานะครับ ก็คือไม่ได้ฆ่าบอสตัวไหนเลย ไว้ชีวิตทุกตัว นะฮะ ก็จะเป็นการจบแบบ True Ending นะฮะ จบแบบสมบูรณ์ โอ้โห มาดูต้นไม้เราก็เติบใหญ่เรียบร้อยแล้ว เอ่อ โอเค มาดูหน่อย skill อะไรบ้างที่ยังขาดไปไม่ได้อัพ เดี๋ยวจะอัพให้หมด ไป เหลืออยู่ สี่ร้อยยี่สิบห้า ยังอัพอันสุดท้ายไม่ได้ ขาดไป เจ็ดสิบห้า โอเค ลุย ทางไหน ทางนี้ โอเค ด่านสุดท้ายก็คือศูนย์พักฟื้นนะครับ ไปกันเลย โอ้เย่ ด่านนี้จะตายห้าไหม เดี๋ยวมาดูกัน เพราะทุกด่านเลยนะ เล่นมาคือแบบด่านหนึ่งตายหนึ่งด่านสองตายสองด่านสามตายสามและด่านสี่ก็ตายสี่ อ่ะ มาดูด่านนี้จะตายห้าไหม ไม่ตายหรอกมั้ง เก่งแล้ว <laughs> โอเค เข้าประตู The Sanctuary
Welcome to the sanctuary. This is a place for
พูดมาก ไม่ปล่อย
Not so
ไอ้ยา เออ
Greetings. Can I help you, madam?
มีประชาสัมพันธ์ เอ่อ หายางครับ
Where is Yang?
He's in his office, meditating.
อยู่ในห้อง ทำงานกำลังนั่งสมาธิ
It's the highest building. Just keep going up.
โอเค ตอนนี้เอ่อต้องเปิด Facebook ไว้นะครับ เพราะว่ากำลังอัพตอนที่สี่อยู่ ขออภัยทุกท่านหากมีเสียงรบกวน ในขณะเล่น
I'm afraid the restaurant's closed.
จะมากินข้าว ทำไมถึงปิด วาย
I pity you.
โอ้ย เจ็บเลย จิ้มตา ต่อยต่อย โอ้โห เต็มเต็ม ไม่โดน เอ้ย ไม่โดน เจ๊ เจ๊ โดนเจ๊อัดไปหลายดอกแล้วนะ เมื่อตะกี้ โอเค เจอยกครับ ขออนุญาต แวบ อัพ skill อะไรดี เกรดป้องกันเพิ่มขึ้น แล้วกัน อ่ะ แล้วก็อัพ skill สุดท้ายจับทุ่มสลัดทิศ ซึ่งไม่รู้จะได้ใช้ไหม แวบ ครบ ทุกเซต เดี๋ยวเราขอทวนแป๊บหนึ่งว่ามี skill อะไรบ้างที่ผมอาจจะได้ใช้ ฝ่ามือกระแทก โจมตีใต้คางกดคลิกซ้ายค้างหลังมือจู่โจมกดคลิกขวาค้าง อ๋อ แล้วก็กดค้าง spacebar แต่เอาจริงพอถึงตอนเล่นพอศัตรูมาเยอะๆปุ๊บก็จำไม่ได้ว่าแบบท่าอะไรยังไงบ้าง เฮ้ยท่านี้โหด ง้างจ้วง ไป ถ้าไปทางซ้ายก็คือ ข้างทางทางนั้นเลยนะฮะ ข้างหน้าตึกนั้นจะเป็นบอส แต่ว่าถ้าเล่นตามเนื้อเรื่องมันต้องไปทางนี้ก่อน เราจะยังไม่มีคีย์ลัดใดๆทั้งนั้น โอเค ห้องพัก
These rooms are for our special guests.
ง้าง โชะเลยหุยตายแล้ว ถามจริง โหโหดมาก เฮ้ยผมไม่เคย ใช้ท่านี้ว่ะ อ๋อแต่อาวุธก็หายไปด้วยตอนนี้ โอ้ย แต่แลกกับศัตรูตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆตายไปนี่ถือว่าคุ้มนะ เดี๋ยวลองกับอันนี้บ้าง
Come forward, please.
I never saw her around.
ง้างง้างง้าง
Isn't she one of the unfit?
นี่ไง นี่ไง เฮ้ย เอาวะ มันโหด
Fight me!
มันโหด วาย
Be careful! She's got a weapon!
เดี๋ยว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  โอ้ มาอย่างต่อเนื่อง โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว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 ไม่ work ไม่ work เก็บอาวุธ ไอ้ โอ้ย แค่จะเก็บอาวุธแค่นี้ อายุสามสิบเลยทีเดียว กลายเป็นวัยกลางคน
Thought it was over.
ผมเริ่มหงอขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากลองใช้ท่าเนี้ย เออ อ๋อ มันก็จะลงไปนอน เอ้ย
Now?
กระแทกสองมือ คาวบอร์ดฟาดรอบทิศ ต่อยท้อง ไอ้ เดี๋ยว กระแทกสองมือ โอเค ประมาทไปนิดเดียว ทำให้ตายได้เลย น่ากลัวมาก สวัสดี ครับ
Let's wrap up today's lesson.
ฝึกวิชากันอยู่เหรอ ขอฝึกด้วย คน
I need to greet our guest.
มาไหม แหม ทำหน้าตึงกันหมดเลย มา จิ้มตา ต่อย ฟาด ฟาด อุ้ยยาโถเอ้ย เอ้ย ถ้าแพ้นี่อายสิทธิ์นะ ฮืออายสิทธิ์เลยนะ โถเอ้ย เป็นไงล่ะ ไม่กล้าหือเลยทุกคน ทางนี้ไม่มีอะไร ทางซ้าย อ่า
It is an honor.
เปิดก่อนได้เปรียบ
Fuck!
ถึงกับอุทานออกมาหยาบคายเลยเหรอ โยน ไม่โดน วาย ท่านี้อีกแล้ว
Drop it!
เอ้ย ป้องกันได้ ถอยได้ อย่า น่ากลัว โอเค เฮ้ยคาร์บอท ตบหัว <laughs> เกลียดท่า ไม่รู้ เอช พี ลดเท่าไหร่นะ รู้แต่ว่าแบบ work มาก เฮ้ย ไอตัวนี้ work โอ้ย นั่นไง เอ้า ตาย โถ่เอ้ย หลบไม่ทัน สงสัยจะตายห้าจริงด้วย เอาจริงละ ต้องเอาจริงหน่อยละ รู้สึกว่าตัวเองประมาทไปหน่อย ไม่หน่อยอะ ประมาทไปมาก อ่า ฟื้นฟู อะไรดี เกรดป้องกัน เมื่อหลบสำเร็จ อ่า โอเค เอาวันนี้ละกัน เกรดป้องกันเพิ่มขึ้น อันนี้อัพครบแล้ว แต่มันจะเหลือแต่พวกอัพถาวรเพิ่ม เอาเนี้ย ไปต่อ ต้องจริงจังหน่อยละ ติดเล่นไป จริงๆด้วย
You need to be purged.
โยนเลย เตะเลย วาย มันไม่นอน นี่มีด อย่า โห ตัวใหญ่ เจ๊ตัวใหญ่จัง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มุมกล้อง อ่า
You should have stayed at home.
เกลียดมุมกล้อง เดี๋ยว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  ถอยก่อน จิ้มตาหน่อย โอเค วิ่ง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  เก็บอาวุธ โอเค วาย โอเค ตัดขาเลย อุ๊ย จะตาย ง้าง อุ๊ย ไม่ทัน ไอ้ เอ้า โถ่เอ้ย อะไรวะวันนี้ ไอ้ ตายสามแล้ว
I'm impressed. Drop the weapon, madam.
ง้าง โอเค โอ้ย เสียมีดแต่คุ้ม ต้องไปทางนี้ ใกล้แล้วครับทุกคน ใกล้จะ last boss แล้วครับ
Journey of a thousand miles begins.
หยิบ
Put that down before something gets hurt.
อุ๊ย หยิบ วาย <laughs> ป่าเพื่อนตัวเอง เว้ยเว้ย โอ้ยโหเฉือนท้อง เอ้ย ไม่ทันอีก โอเค ท่าอะไรท่าอะไร มันมาแล้วเกือบ หมดเลือก อันนี้เหลือเฉือนขา เฉือนใครดีเอาเจนี่เลยชอบชอบเตะ เชื่อเรียบร้อยตายเลย อ่าอ่า ง้างฟันไม่ทัน ง้าง ฟัน มันหลบได้หลบหลบหลบ โอ้โหเดี๋ยว ง้าง ไม่ทัน จะตายเพราะหมดอ่ะเล่นท่าเนี่ยแหละ หนีก่อน <laughs> เอาเซ มาง้างไม่ทัน เอ้ย โอเค โอ้โห ตายเท่าไหร่แล้วนะสี่เออ ตลก สามสาม นี่แน่ปลา อย่า อย่า โอเค เฮ้ย
To reveal the path you must choose.
บ่นอะไร คนจริงเขา เอ้ย โอ้ย ทำไมหลบยากจังวันนี้ นอน
Pathetic.
โอ้ยทำไมวันนี้หลบไม่ค่อยได้วะ
Surely.
หงุดหงิดแล้วนะ จริงๆ อันนี้คือผลจากการที่เราให้อภัยนะครับ บอสทุกตัว จะมาขึ้นเป็นลายลักษณ์อักษร ตรงด่านสุดท้าย เจอหยก อัพอะไรต่อ หลบฟื้นฟูเกตป้องกัน โอเค สุดท้าย ท้าวรแล้ว เย่ ลุย หยาง คนที่มาแก้แค้น เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่มาแก้แค้น มาฆ่า
Time has passed since the days I trained you.
พ่อเราถึง ตำหนัก เป็นอาจารย์เราด้วย ใช่
We were family. At least, that's what I believed. But then, during my darkest days, your father revealed his true self. He never cared about us. He cast me out. He abandoned us.
นกตาย
Tell me,
ดังกรอบเลย
what would you do to save the people you love from the inevitable? Wouldn't you cross every line? Break every rule? Wouldn't you challenge death itself?
เฮ้ย ฟื้นเฉย ทำได้ไง เมื่อกี้เสียงแบบ
You want revenge, little sister? Show
มา เฮ้ย วันนี้ตายรัวๆ งงมาก
Come on. Try harder, you fool.
เฮ้ย วันนี้รู้สึกตัวเองแบบหลบไม่ค่อยได้จริงๆนะ งงมาก
Do better. Try harder.
โอ้ย จะตาย โอ้ย จนได้ ตายเท่าไหร่แล้วนะ สี่หรือห้าวะ <laughs> ตอนแรกอายุยี่สิบเก้าใช่ป่ะ สามสี่
That's all you got? After eight years of training?
โอ้โห นี่แน่ จริงจังละ จริงจังละ ขอ ขอไม่พูด โอ้ย มันจะหล่อแตกละ ใหญ่ โอเค ออกมาสู้กันต่อด้านนอก
In the end, you're still that same child I knew. Helpless. Like the night I killed your father. You're here, in front of me, only because of this pendant. But what if I take it from you? Will you fear death
คือมันรู้อะว่าแบบเราตายแล้วเราตื่น
once again?
You sound like the frightened one to me.
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเครื่องรางจะเป็นยังไงดูมันพูด เดี๋ยวผมจะต้องไม่ตายให้ดู จะต้องไม่ตายให้ดู เออ
I bet SIFU didn't teach you this one. Don't waste your time.
ไอ้นี่มันไม่สามารถเล่นท่าอะไรได้เลย โอเค
Your father didn't have time to teach you this.
วาย <laughs> เกือบ ดีสวนมันกลับ อ่า มา เอามือนหัว เอ้ย เตะไม่ทัน อย่านะ โอ้ย โอเค โอ้ย หลอดแตก โอ้โห มันเตะซ้ำ โอ้ย ทีเดียวคือตายแล้วอ่ะ เอ้า ทำไมถึงโดนวะ ก็กดป้องกันค้างอยู่ ปะโถ สามห้าเลย รอบนี้ตายห้าใช่ไหมเนี่ย เอ้ย ตายหกใช่ไหมเนี่ย เอ้ย เอ้ย โอเค โอเค ปวดหัว เอ้า อ่า โห โอเค ไกลแล้วครับ ไกลแล้วครับ เอ้า แต่มันจะตายแล้วนี่หว่า เวน ผมกะจะไว้ชีวิตมัน อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า หลังจากนี้คือผมโจมตีไม่ได้แล้วนะ ไม่งั้นมันเลือดหมดหลอด ไม่งั้นเลือดหมดหลอดคือจบเลยครับ อันนี้ก็ลืมตัวไปหน่อย ว่าต้องเน้นป้องกัน <laughs> เออ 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 ป้องกันเท่านั้นตอนนี้ ถ้าจะไว้ชีวิตเขาอะนะ โอเค โอเค ไป โอ้ย หลอดป้องกันจะแตก เดี๋ยว โอ้ย ทำไมป้องกันไม่ได้วะ บางที งง งงเซนส์ตัวเอง เดี๋ยว หลอดป้องกันจะหมด หนี <laughs> หนีก่อน โอ้โห มันกระโดดกำแพงเตะก้านคอจบเลย ห่วย ไม่เป็นไร อ่า โอเค มอบ
Please, stay with me.
ลูกกับเมียอย่างครับ ตาย ประวัติของมันก็คือเหมือนแบบลูกกับเมียใกล้ตายอ่ะ แล้ว แล้วหยางก็กลับมาที่ตำหนักของพ่อนางเอก ซึ่งก็มีเครื่องรางเนี่ยที่ช่วยชุบชีวิตได้แต่ว่าพ่อหยาง
Sifu's lineage ends
ไอ้พ่อของนางเอกไม่ยอมให้ให้ใช้อะไรประมาณนี้
your death.
ก็เลยมีความแค้นเคืองกัน ยังไม่สามารถ ตอนนี้ก็ต้องสู้ไปเรื่อยๆฮะ ตรงนี้ก็ง่ายละ พอศัตรูมันเล่นอ่ะท่าเดิมๆ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร เราไม่มีหลอด เอช พี ให้เสียแล้วฮะ เหมือนกับแบบแค่ทำให้หลอดโฟกัสมันแตก เดี๋ยวผมจะลองทำให้มันแตกรอบว่ามันจะมีอะไรขึ้นมาอีกไหม ไม่มีแล้วครับ ต้องเผด็จศึกครับ ไม่ชกนะครับ ก็คือหมัดนี้จะเป็นหมัดปิดชีพเลยทีเดียว แต่ว่าเราไม่ทำ นี่ขนาดแค่อายุ สามสิบ นะ รู้สึกว่าทำไมหน้าเริ่มแก่วะ สามสิบ คนเรามันผมงอกแล้วเหรอ ไม่เข้าใจ จบไปด้วยดี ตื่นมาอีกทีอยู่ที่ไหนไปแล้ว โอ้ มาอยู่บนจุดสูงสุด ของเขาที่บนพื้นเหมือนจะมีสลักคำต่างๆที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะบอสแต่ละตัวที่เราไว้ชีวิตนะครับเหมือนเหมือนเหมือนมันจะมีคำประมาณว่าแบบ คุณธรรมอดทน เมตตากรุณาอะไรประมาณนั้นอ่ะ ใช่ ซึ่งเราทำสำเร็จทุกข้อไว้ชีวิตทุกคนก็เลยได้พบกับฉากจบที่แท้จริงนะฮะก็คือฉากนี้ โอเค แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่ดูจนจบเลย หรือไม่จบก็ตามดูแค่บางตอนอาจจะแค่ดูตอนนี้ด้วยซ้ำแต่ว่าก็ถือว่าขอบคุณมากนะครับที่ ที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะครับดูจนจบ ผมเองก็เล่นไม่เก่ง แล้วก็ไม่ใช่คนที่พูดเก่งหรือว่ามีไหวพริบในการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะในการแคสเกมที่ดีเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเล่นแบบขำๆอัดไว้เป็นความทรงจำว่าแบบเอ้ยครั้งหนึ่งเคยเล่นเกมนี้นะ เคยเขาเรียกว่าอะไร สามารถปราบบอสได้ด้วยการตายเพียงจำนวนเท่านี้อะไรประมาณนี้ <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วเกมนี้ ถามว่าเล่นยากไหมเล่นยากมากนะฮะเพราะว่า ถามว่าผมเล่นจบก็ไม่ได้ว่าจบแค่รอบเดียวจริงๆจบแบบด่านหนึ่งก็ก็เล่นจบอยู่ประมาณแบบ สี่ห้ารอบเลยทีเดียวเพราะว่าพยายามที่จะปราบแบบว่า ให้ตายได้น้อยที่สุดอะไรประมาณเนี้ยก็เล่นวนกันไป จนเขาเรียกว่าอะไรจนเรารู้สึกว่าอ่ะโอเคเราสามารถเล่นยิงยาวตั้งแต่ต้นจนจบได้โดยที่ตัวเองไม่แก่ตายแล้ว ก็เลยลองกลับมาเล่นแล้วก็อัดเอาไว้เป็นความทรงจำ จบนี้ผมก็คงจะ ไปเล่นเกมอื่นแล้วล่ะ กลับมาเล่นอีกทีอาจจะแบบ สองสาม ปีข้างหน้าซึ่งอาจจะลืมไปหมดแล้วว่ามันควบคุมอะไรยังไง อาจจะกลับมาแก่ตายอีกครั้งหนึ่ง ไม่สามารถไปต่อได้ก็ต้องรอดูกันไป อ่ะโอเคเดี๋ยวจะลองข้ามฉาก end credit นะครับ
Sifu.
จบครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับ หลังจากนี้คิดว่าไม่มีอะไรละ มันก็แค่วนกลับไปเล่นด่านไหนก็ได้แล้วแต่เรา อันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยอายุกลับมา ยี่สิบ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ